ช่วงครบเครื่องเรื่องผมวันนี้นะคะ เราจะมาคุยถึงสารพันปัญหาเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะด้วยค่ะ แบบหมดเปลือกเลยทีเดียว เพราะว่าสอนมีกูรูอย่างดรโรสมานั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะดร
สวัสดีค่ะคุณสอนค่ะ
แนะนำคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่านะคะ ดรโรสเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ในด้านที่เรียกว่าเกษาบำบัดแบบองค์รวมนะคะ ช่วงนี้นะคะดรค่ะเป็นช่วงหน้าฝน
ค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่ที่คนในช่วงนี้เจอกันจะเป็นอะไรบ้างคะ
น้ำฝนปกติเนี่ย สมัยโบราณจะสะอาดแต่ปัจจุบันแล้วนะคะสิ่งแปลกปลอมสารเคมีเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นจากการความชื้นหรือว่าการติดเชื้อจากการที่เราเป่าไม่แห้งหรือมีอาการเริ่มคันแล้วเราไปเกาเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการติดเชื้อจากเล็บหรือว่าเชื้อโรคต่างๆก็จะทำให้มีอาการคันหรือเป็นสะเก็ดได้
อืม เอามาถึงเรื่องของปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศในหน้าฝนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพบเจอปัญหาแบบไหนคะ
ค่ะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภูมิอากาศที่ร้อนนะคะก็จะเป็นเรื่องของหนังศีรษะมีกลิ่นหรือว่าผมร่วงเป็นหย่อมๆ
ค่ะ อ
บางครั้งสืระตอนเช้าใกล้เย็นเนี่ยค่ะเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ม แล้ววิธีในการแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อราหรือเป็นแบคทีเรียเป็นเซปเดิมที่อาจารย์เคยบอกหรือผมร่วงผมบางเหล่านี้แล้วเนี่ยค่ะจะแก้ปัญหาหรือว่าดูแลยังไงได้คะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงต้นก็ต้องมาดูวิเคราะห์ถึงสาเหตุก่อนว่ามาจากอะไรนะคะหลังจากเราทราบแล้วเราก็เลี่ยงปัญหาที่เป็นนะคะโดยการที่ว่างด
อืม ค่ะ
เช่นบางท่านเคยโกรกผมเป็นประจำด้วยเคมี
ค่ะ
ก็เลี่ยงก่อนแล้วก็มาแก้ไขโดยการดีท็อกซ์ด้วยสมุนไพรสดหรือการบำบัดล้างสารพิษโดยการที่แก้ไขที่ต้นเหตุว่าท่านอาจจะคันหรือมีกลิ่นหรือเป็นสะเก็ดหรือร่วงเป็นหย่อมๆต้องแก้ที่จุดนั้นก่อนงั้นตรงนี้ก็คือผลการบำบัดที่เรามีเก็บ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ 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 ค่ะ
case study ไว้เนี่ยคือเป็นจำนวนมากเลยที่
อ
แก้ไขโดย
ื ม
ถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วก็แก้ไขอย่างลงตัวนะคะ
อ๋อ ค่ะคราวนี้วิธีที่อาจารย์ทำเห็นบอกว่าเป็นสมุนไพรสดหมดเลยเห็นบอกว่าเป็นการดึงเอนไซม์จากธรรมชาติมาใช้
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างของสมุนไพรเหล่านี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็มีมะกรูดนะคะแล้วก็มีทองพันชั่งมะพร้าว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะมะพร้าวนี่ก็ต้องสกัดเย็น
ความที่ไม่ใช่ยา
ค่ะ
ไม่ใช่สารเคมีเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยทั่วไปจะเห็นผลภายในประมาณยังไงคะ
ค่ะเคสสะเก็ดแผ่นหรือว่าเป็นชันตุหรือมีกลิ่นเหม็นมากๆซึ่งถือว่าเป็นไม่ต่ำกว่า5ปีนะคะอันนี้ก็
อืม
จะหมดกลิ่นประมาณไม่เกิน10วันครั้งที่3ที่4นี่หายคันแล้ว
เดี๋ยวถามเผื่อใจคุณผู้ชมนิดนึงหลายคนที่บอกว่าผมร่วงจากกรรมพันธุ์นี่แก้ยากที่สุดอันนี้เป็นแนวทางที่พอแก้ได้ด้วยไหมคะ
มีประวัติของผู้มาปรึกษานะคะ 1ไม่ทานยา
ค่ะ ค่ะ
2ระยะเวลาไม่น่าจะเกิน2เดือนคุณก็ดูเอาปรากฏว่าผมค่อยๆแทงงอกขึ้นมาให้เห็น
โอ้โห ถ้าคุณผู้ชมฟังแล้วอยากจะขอรับคำปรึกษาหรืออยากจะไถ่ถามอาจารย์อาจารย์บอกว่ายินดีเลยใช่ไหมคะที่จะให้คำปรึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในขั้นแรกนะคะอาจารย์รบกวนทิ้งเบอร์ให้นิดนึงได้ไหมคะ
ก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ 081-900-6441 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวเลยนะคะค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
หรืออีเมลมาก็ได้นะคะส่งเมลมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะตามที่อีเมลที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่อย่าลืมค่ะว่าเรื่องของสุขภาพเส้นผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะมีความแข็งแรงได้อาจารย์แนะนำไว้เลยนะคะว่านอกจากจะดูแลทางด้านภายนอกเรื่องของทางกายแล้วทางใจก็สำคัญใช่ไหมคะถ้าใครอยากจะทำให้ตัวเองมีจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและมีสุขภาพใจที่แข็งแรงเหมือนกันเนี่ยปรึกษาอาจารย์ด้วยเช่นกันเพราะว่าอาจารย์เป็นท่านหนึ่งที่ขณะนี้เนี่ยให้คำปรึกษาในเรื่องของโยคะบำบัดและดนตรีบำบัดด้วยเป็นยังไงคะ
ค่ะ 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 เราจะใช้เสียงเพลงในการขับเคลื่อนกาย แล้วเมื่อกายเคลื่อนไหวอย่างจิตรู้เท่าทันกายนะคะ ก็จะเกิดสมาธิในการไปช่วยบำบัดร่างกายหรือจิตที่ค่อนข้างจะมีปัญหาความเครียด
ค่ะ
หรือปัญหาสุขภาพ
อืม
อันนี้ลงลึกไปถึงจิตใต้สำนึกจิตไร้สำนึกเลยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้หลายๆท่านที่ปฏิบัติมาหรือว่าลองทำดูเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะแตกต่างกับโยคะพื้นฐานทั่วไป เพราะเป็นโยคะแล้วก็ดนตรีบำบัดในตัวด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม อ๋อผสมผสานกับดนตรีด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าจัดกรุ๊ปก็จองล่วงหน้านะคะ อันนี้ก็ช่วงนี้เราก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ค่าใช้จ่ายท่านจะจ่ายนี่คือทำบุญนะคะ
ค่ะ
ท่านรวมกันแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็ส่งซองให้เรื่องการกุศลได้
อืม
เช่นน้ำท่วม
ค่ะ อ๋อคืออาจารย์นำเงินไปทำบุญทั้งหมดเลย
นะคะ หรือไม่ก็ ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณดรมากๆมาให้ความรู้มากมายทั้งการดูแลสุขภาพเส้นผมหนังศีรษะแล้วก็จิตใจด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ